คลิปนี้นิดมารีวิวน้องเดินทางมาจากลาดพร้าวนะคะ เพื่อให้นิดดูแล เก็บรายละเอียดของใบหน้าแล้วก็ดูแลสุขภาพพร้อมความงาม ไปดูเทคนิคการทำงานของนิดเลยค่ะ
เทคนิคบ้านๆงานปั้นแต่งยกกล้ามเนื้อหน้านะคะ เพื่อให้กระชับได้รูปก่อนที่จะอบสมุนไพรหนังศีรษะฝ่าเท้าอบข้อหม้อนะคะ
ต้องให้
เทคนิคแบบนี้นะคะ การยกกล้ามเนื้อการโกยมดลูกกระเพาะปัสสาวะกระบังลม
น่ารัก ยายกลัวยายเจ็บ
มันคือการดูแลสุขภาพพร้อมความงามไปด้วยในตัวค่ะพออบสมุนไพรกันทั้งตัวแล้วนะคะ เราจะมาลงขมิ้นดินสอพองลงไปก่อนค่ะนะคะ แล้วก็มาลงกาแฟเพื่อดูดซับสิ่งสกปรกจากรูขุมขนกันทั้งตัวค่ะนะคะ ส่วนขั้นตอนการปั่นกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ ไขมันให้เข้ารูป มันจะต้องทำขณะที่คุณลูกค้าออกจากห้องอบใหม่ๆนะคะ มันจะเป็นการปั่นไขมันให้เข้ารูปให้ firm ให้กระชับให้ได้รูปปั้นแต่งโดยที่จะไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากการทำงาน เพราะว่าคุณลูกค้าอบสมุนไพรนาน แล้วก็ไขมันอ่อนตัวพร้อมจะให้ปั้นแต่งแล้วพร้อมจะให้เรากระชับ ทุกส่วนของใบหน้าให้เข้ารูปค่ะ ลงกาแฟนะคะ เพื่อลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำจะดูปัญหาของคุณลูกค้าว่าจุดนั้นมีปัญหาอะไร เราจะเอากัวซาเข้ามาช่วยค่ะนะคะ คุณลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบนใบหน้านะคะ เราจึงต้องใช้กัวซาเพื่อกระชับให้ได้รูป แล้วก็มาลงกาแฟอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ การลงกาแฟทั้งตัวก็คือดูดซับไขมันจากรูขุมขนนะคะ แล้วก็มาตบกระชับก่อนที่จะล็อก การตบกระชับ ก็จะต้องทำเป็นขั้นตอนก่อนแล้วก็ต้องตบแล้วจัดแต่งไขมันแล้วก็มาล็อกทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีค่ะนะคะ แต่ละเคสใช้เวลาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันปัญหาต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจึงใช้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ลอกทิ้งผลพลอยได้ของการลอกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสด แล้วก็มาร์กทับด้วยแตงกวานะคะ เพื่อปิดรูขุมขนและเพื่อเติมเต็มวิตามินให้กับผิวอย่างล้ำลึกค่ะนะคะ เทคนิคนี้คือเทคนิคบ้านๆเราจะไม่เอาเคมีเข้ามาปะปนนะคะ
ไงให้มันเย็นให้มันเป็นน้ำแข็ง
การใช้ขวดปั่นนะคะ รอบดวงตาและรอบใบหน้า
มันก็ ตัวขาว
ขวดก็คือใส่น้ำแช่เป็นน้ำแข็งนะคะ
ทีนี้บอกว่ามาจะบอกวิธีให้หมดเนี่ย
เพื่อเก็บรายละเอียดของไขมันทั่วใบหน้าและรอบดวงตาด้วยค่ะนะคะ
ปั่น มาทงเทงเที่ยวเดี๋ยวมันก็กระชับ
เพื่อให้ firm เพื่อให้กระชับได้รูปค่ะ ขั้นตอนการลงมาร์คทองคำค่ะนะคะ มาร์คทองคำจะต้อง นวดคลึงนะคะ เพื่อให้เนื้อมาร์คเข้าไปบำรุงผิวอย่างล้ำลึก เพราะว่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญจะทำให้ผิวกระจ่างใสมีน้ำมีนวลนะคะ การเปิดรูขุมขนนะคะ การตบกระชับทุกสัดส่วนของใบหน้าจะทำให้หน้ากระชับไร้รูป เห็นได้ชัดว่าออร่าตึงๆมีน้ำมีนวล การตบวิตามินหลังจากคุณลูกค้าอาบ น้ำและล้างกาแฟออกแล้วนะคะ การเติมเต็มวิตามินให้กับผิวจึงเป็นสิ่งสำคัญทุกครั้งทุกเคสค่ะนะคะ คุณลูกค้าอบสมุนไพรรูขุมขนเปิดทั้งตัว การเติมเต็มวิตามินทั้งตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ การจัดแต่งไขมันบนใบหน้า ก็ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่อันนี้ต้องดูแลแล้วก็เอาใจใส่ แล้วก็ใช้ ขั้นตอนทางพิถีพิถันเพื่อให้งานออกมาได้สวยที่สุดนะคะ การทำงานเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นตอนนะคะทำให้คุณลูกค้าได้รับสิ่งดีๆนะคะ กลับไป จากการบริการจากนิดกับลูกค่ะนะคะ โดยที่ว่าปัญหาแต่ละจุดเราต้องโฟกัสก่อนว่าปัญหาของคุณลูกค้ามีตรงไหนบ้างค่ะนะคะหลังจาก
ตอนนี้จะออกกำลังหรือจะอะไรมันก็ลด เพราะว่ารูขุมขนมันเปิดหมดแล้วไง
3 ชั่วโมงครึ่งคุณเธอเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัด
ล้าง
ขอบคุณมากที่ไว้วางใจพี่ให้พี่ได้